เชียงรายค่ะจากที่วานนี้นะคะก็มีคนร้ายค่ะชิงเงินในธนาคารนะคะซึ่งตำรวจก็ได้เร่งเก็บหลักฐานเพื่อนำไปมัดตัวคนร้ายที่ชิงเงินธนาคารในห้างโลตัสอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ เมื่อวานนี้นะคะที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาห้างโลตัสอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายก็เกิดเหตุคนร้ายชายวัยรุ่นหนึ่งคนสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำสวมแมสปิดบังใบหน้านะคะและสวมหมวกแก๊ปสีดำปิดทับไว้เข้าไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารยื่นกระดาษที่มีข้อความว่านี่คือการปล้นเงียบๆฉันมีปืนเอาเงินใส่ซองเร็วๆนะคะเมื่อได้รับเงินจำนวนประมาณ 80,000 บาทที่พนักงานธนาคารใส่ถุงกระดาษสีน้ำตาลส่งให้คนร้ายก็เดินออกจากธนาคารขับรถจักรยานยนต์หนีไปอย่างลอยนวลโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บหลักฐานพยานต่างๆในที่เกิดเหตุรวมทั้งสอบปากคำพนักงานของธนาคารและผู้เห็นเหตุการณ์อื่นๆเพื่อนำไปประกอบสำนวนการสอบสวน
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจคือข้อมูลจากพนักงานของธนาคารค่ะซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีลูกค้าคนร้ายเดินเข้ามาพนักงานธนาคารท่านนี้ก็เลยเรียกให้มานั่งที่เคาน์เตอร์เนื่องจากว่าตอนนั้นไม่มีคนก็จะให้บริการตามปกติคนร้ายส่งซองพร้อมกับกระดาษข้อความให้แล้วก็มีการเปิดชายเสื้อให้พนักงานธนาคารดูว่า ในตัวเองนั้นมีปืนนะคะหลังจากนั้นพนักงานธนาคารท่านนี้ก็นำเงินที่ยังไม่ครบ 80,000 บาทใส่ไปให้แต่คนร้ายบอกว่าให้เอาเงินจากคนข้างๆใส่มาให้ด้วยเมื่อได้เงินแล้วก็ออกจากธนาคารนี้ไปนะคะ
ค่ะด้านผู้เห็นเหตุการณ์อีกรายก็เล่าว่าตอนแรกก็ไม่ทราบค่ะเพราะว่าคนร้ายก็เหมือนลูกค้าทั่วไปนะคะแต่เมื่อพนักงานโทรมาบอกว่าถูกคนร้ายชิงเงินไปก็เรียกรปภ.มานะคะซึ่งก็ไม่ได้สังเกตค่ะว่าคนร้ายได้เข้ามาดูลาดเราก่อนหรือไม่เพราะว่าปกติธนาคารก็จะมีคนเดินเข้าออกอยู่แล้วนะคะ
เป็นช่วงจังหวะที่ไม่มีคนพอดี
ใช่ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้สงสัยว่าจะเป็นคนร้ายด้วย
ใช่ค่ะ
ก่อเหตุแบบเงียบๆจริงๆ
ก็ต้องติดตามเพื่อมารับโทษกันต่อไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ